ต้องเป็นห่วงข้าทุกวันข้ารู้สึกผิดต่อเขา
อาชุน คนอื่นเคารพพ่อเจ้า ไม่ใช่แค่วรยุทธ์ของเขาเท่านั้น ยังรวมถึงวิชาแพทย์และความเมตตาที่เขามีต่อคนอื่น ถึงเจ้าเน่ะจะไม่เก่งวรยุทธ์เหมือนกับเขา แต่เจ้าเคยคิดไหม เจ้าก็สามารถเป็นหมอที่ดี ที่เก่งเหมือนกับเขาได้ยังไงล่ะ
ยาตะวันตกแตกต่างกับยาของหอจันเซิง พ่อไม่ให้ข้าไปเอายาแน่นอน เพราะฉะนั้นครั้งนี้ต้องรบกวนท่านหมอแล้ว
คุณชายชุน
คุณชายชุน
ท่านหมอไปเชิญครับ
ไม่ต้องกลัวนะ
ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรหรอก
ท่านหมอไปเอาอะไรยัดเข้าไปในหู
อ๋อ นั่นคือหูฟังใช้ฟังเสียงเต้นของหัวใจเนี่ย
โอ้ โอ้ ก็คล้ายกับการตรวจชีพจรตามแพทย์แผนจีน วิธีการรักษาของเขาแปลกมาก เฮ้ยซับซ้อนกว่าแพทย์แผนจีนเยอะ แค่ตรวจดูชีพจรของคนไข้ ก็รู้ว่าคนไข้เป็นอะไร
อาชาย การแพทย์แผนตะวันตกตรวจโรคได้เร็วมาก มีความแม่นยำ และได้ผลเร็วขึ้น
อาชุน การรักษาโรคไม่ใช่แค่ตรวจดูอย่างเดียว ที่สำคัญก็คือการจ่ายยาให้ถูกต้อง
เสร็จแล้ว
ท่านหมอไป อาการของแม่นางคนนี้เป็นไงบ้าง
โอ้ เขาเป็นโรคอัลไซเมอร์อย่างรุนแรง
โรคอัลไซเมอร์เหรอ
โรคอัลไซเมอร์เหรอ
ท่านหมอเหลียงจัน
ท่านหมอไป
ผมแน่ใจได้ว่าแม่นางคนนี้เป็นโรคอัลไซเมอร์อย่างแน่นอน
ท่านหมอไป งั้นแม่นางคนนี้จะรักษาได้ไหม
ถ้าหากมีสถานที่ปลอดภัยและเงียบสงบให้คนไข้พักฟื้นอย่างเต็มที่ และกินยาตามเวลาทุกๆวันอาการของเขาอาจจะดีขึ้น การรักษาโรคชนิดนี้นะจำเป็นจะต้องใช้เงินจำนวนมากเลยทีเดียวนะ
ต้องใช้เงินรักษาเยอะมากเลยเหรอ
ใช่แล้ว ต้องใช้เงินเยอะมากๆตอนนี้ผมจะจ่ายยาให้คนไข้ไปก่อน
วิธีการรักษาของท่านหมอไปไม่เหมือนใคร ข้าเลื่อมใสจริง
ท่านหมอเหลียงชมเกินไปแล้ว
ๆท่านหมอไป ครั้งนี้ท่านยื่นมือเข้าช่วยเหลือ เหลียงจันขอบคุณท่านอย่างสูงเลย
โอ้ไม่ต้องเกรงใจ ท่านหมอเหลียงลูกชายของท่านเหลียงชุนเป็นชายหนุ่มที่มีความโดดเด่นจริงๆ
ลูกชายข้าโง่เขลาท่านชมเกินไปแล้ว
ผมต้องไปดูคนไข้ที่เยาวราชต่อขอตัวก่อนนะครับ
อ๋อ
ท่านหมอไป ไหนๆก็มาแล้วกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปเถอะ
ขอบคุณมากผมต้องไปแล้วคนไข้กำลังรอผมอยู่กินข้าวไม่ทันแล้วและผมชอบขนมปัง
อ๋อ ในเมื่อท่านยังมีธุระงั้นข้าจะไม่รั้งท่านไว้อาชุน
ครับ
ไปส่งท่านหมอไปหน่อย
รู้แล้วครับ
แล้วขอท่านหมอเหลียง
อ๋อลาก่อน
ท่านหมอไปทางนี้ครับ
ครับ
เอ๊ะ นายทัศน์ คุณชายชุนไปรู้จักฝรั่งคนนี้ได้ยังไงกัน คิดไม่ถึงจริงๆ
อ๋อ
คุณชายชุน อ๋อ
ทำไมคุณไม่บอกคุณพ่อว่าคุณอยากไปเรียนการแพทย์ที่ฮ่องกง
ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะบอกคุณพ่อยังไงดี
ความจริงพ่อคุณก็เห็นด้วยกับแพทย์แผนตะวันตกทำไมคุณไม่บอกเขาล่ะ
คุณไม่เข้าใจหรอก คุณพ่อผมดูเหมือนจะมีเหตุผล แต่เขายังยึดติดกับความคิดเดิมๆ ถ้าเขารู้ว่าผมเรียนการแพทย์แผนตะวันตกกลัวว่าเขาจะไม่พอใจ
ผมเชื่อว่าพ่อคุณเป็นคนมีเหตุมีผล ต้องสนับสนุนคุณอย่างแน่นอนรอให้คุณเรียนจบแล้วพวกคุณสองพ่อลูกร่วมมือกันเพื่อช่วยเหลือคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะได้บุญกุศลอย่างมาก
ผมก็เคยคิดแบบนี้ แต่คุณหมอไปยังไม่เข้าใจหรอก
เลี้ยงฉุนผมว่าคุณต้องรีบตัดสินใจนะไม่อย่างนั้นถ้าพลาดโอกาสครั้งนี้คิดจะเรียนก็ต้องรออีก1 ปีเต็มๆเข้าใจใช่ไหม
ผมเข้าใจแล้ว วันนี้ขอบคุณจริงๆนะครับ
ไม่ต้องเกรงใจ ผมต้องไปแล้วถ้ามีอะไรไปหาผมที่โรงพยาบาลนะ
ครับ ขอบคุณมาก ลาก่อนครับ
ลาก่อน
นี่นายท่าน ถึงแม้ว่าจดหมายฉบับนี้ส่งมาจากโรงเรียนแพทย์ในฮ่องกง แต่ท่านก็ไม่ต้องเป็นห่วง ในเนี้ยเขียนอะไรเราก็ยังไม่รู้เลย
อาชุนร่างกายอ่อนแอมาตั้งแต่เด็ก นิสัยของเขานิ่งเงียบ มีเรื่องอะไรก็ไม่ยอมบอกข้า จะไม่ให้ข้าเป็นห่วงเขาได้ยังไง
แต่ว่าท่านก็ไม่ควรจะเดาส่งเดชนะจริงไหมเราคุณชายชุนกลับมาค่อยถามเขาหน่อยก็รู้เรื่องทุกอย่างแล้วนี่
อืม
พี่เขย อาชาย
อืม
อ๋อ
เป็นไรเหรอทำไมพวกท่านทำหน้าม้อยคอตก
คือ
อ๋อ <laughs> ส่งมาจากโรงเรียนแพทย์ฮ่องกงเหรอ อ๋อส่งให้อาชุนเหรอ
เออ แม่นางเก้า ช่วยอ่านให้ฟังหน่อยได้ไหม
ได้สิ ยินดีด้วยนะพี่เขย
ยินดีกับข้าเรื่องอะไรอ่ะ
แม่นางก้าวรีบอ่านให้ฟังสินายท่านร้อนใจจะแย่อยู่แล้ว
ในจดหมายเขียนว่าโรงเรียนแพทย์ฮ่องกงรับอาชุนเข้าเรียนแล้วและยังให้เขาไปรายงานตัวที่ฮ่องกงด้วยค่ะ
ฮะ
อ๋อ อาชุนสมัครเรียนแพทย์แผนตะวันตก ทำไมข้าไม่รู้เรื่องนี้ นายท่าน
หืม
ท่านรู้แล้วเหรอ
เออเออ
ท่านพ่อ ท่านพ่อ
นายท่าน อ๋อ นี่ อาชุน ทำอะไรของเจ้าน่ะ เจ้าสมัครเรียนการแพทย์แผนตะวันตกเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมไม่บอกพ่อเจ้าก่อนล่ะ
เมื่อกี้ข้าอ่านให้พี่เขยฟังเอง ข้าทำผิดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ เจ้าดูสิ คุณชายปีเพิ่งจะก่อเรื่องตอนนี้เจ้าก่ออีกคน พวกเจ้าอยากให้นายท่านโมโหตายเหรอฮะ เอาละ ครั้งนี้ข้าคงช่วยเจ้าไม่ได้แล้ว เฮ้ย
เออ
พี่เป็นแบบนี้ น้องก็เป็นแบบนี้ ชิวเหนียง หรือว่า ข้าสั่งสอนลูกไม่เป็นจริงๆ ชิวเหนียง ความจริงเจ้าก็รู้ร่างกายตัวเองอ่อนแอ ทำไมยังต้องคลอดลูกคนนี้ออกมาด้วย
อาจารย์ เจ้าไม่เข้าใจหรอก ความรู้สึกของคนเป็นแม่นะ อาจารย์ ข้าคิดว่า คงต้องมอบหน้าที่เลี้ยงดูลูกชายสองคนนี้ ให้กับเจ้าแล้ว
ไม่ เจ้าอย่าพูดจาเหลวไหล ฮะ
เจ้าต้องรับปากข้า ต้องดูแลพวกเขาให้ดีๆเข้าใจไหม อาจารย์
หืม
ข้าคิดว่า ลูกชายของเราสองคน วันหน้าต้องเป็นคนเก่งแน่นอน จะต้องสั่งสอนพวกเขาดีๆนะ
อืม
จะต้องบอกพวกเขาว่า แม่ของพวกเขา จะคุ้มครองพวกเขา ให้พวกเขาปฏิบัติตัวอย่างดี ได้ไหม
อืม อาชุน เป็นอะไรลูกฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
พ่อ
หืม
เมื่อกี้ข้าฝันเห็นแม่แต่แม่ไม่สนใจข้า ข้าตื่นขึ้นมาแม่ก็หายไปแล้ว
เด็กโง่ คนตายไม่อาจฟื้นคืนชีพเจ้าจะเห็นแม่เจ้าได้ยังไง
งั้นทำไมแม่ต้องตายด้วย
เฮ้ย แม่ของเจ้า ร่างกายอ่อนแอมาก ล้มป่วยจนตาย
พ่อเป็นหมอไม่ใช่เหรอทำไมไม่รักษาแม่ก็ให้หาย
พ่อก็คิด แต่ว่าตอนนี้ พ่อยังไม่เก่งขนาดนั้น ไม่สามารถช่วยแม่เจ้าได้
พ่อวันหน้าข้าจะต้องเป็นหมอ
หืม เพราะอะไร
เพราะว่า ถ้าข้าได้เป็นหมอแล้วก็ข้าจะรักษาแม่ให้หาย งั้นเราก็ได้เจอแม่อีกครั้งใช่ไหมล่ะ
เข้ามา
ท่านพ่อ ข้า
จะไปเมื่อไหร่
ฮะ
พอถามว่าเจ้าจะเดินทางเมื่อไหร่ เจ้าอายุ20 กว่าแล้วยังพูดจาอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแบบนี้ พ่อจะกล้าให้เจ้าไปอย่างนั้นเหรอ
ท่านพ่อ ท่านพูดแบบนี้หมายความว่ายอมให้ข้าไปฮ่องกงแล้วเหรอ
เห็นเจ้ามีอุดมการณ์เช่นนี้พ่อดีใจแทบไม่ทันพ่อจะปฏิเสธได้ยังไง
ขอบคุณท่านพ่อ
เฮ้ย นี่ เป็นลูกผู้ชาย ทำแบบนี้คนอื่นจะหัวเราะเยาะเอานะ
ข้ารู้แล้วครับ
อืม
ความจริง พี่เขยก็ไม่ใช่คนหัวโบราณอย่างที่พวกเขาพูดกันนี่นะ
เลิกโคฟู
ค่อยๆทานนะคะ
กำลังหิวเลยแหละ
ใช่ มาหาข้าเหรอ
เสี่ยวมันโถ ข้าอยากหางานทำเพิ่ม
เจ้าอยากหางานเพิ่มเหรอ
ข้าต้องหาเงิน มารักษาเสี่ยวช่วย
นายท่านบอกว่าเขาช่วยจ่ายค่ารักษาให้นี่
เขาไม่อยากพึ่งคนแซ่เหลียง
แต่ว่า รักษาเสี่ยวช่วยต้องใช้เงินเยอะนะ
ข้าไม่กลัวลำบากหรอก เสี่ยวมันโถช่วยข้าหน่อยได้ไหม
ได้ ข้าจะช่วย
นี่เกาหมิง เจ้าต้องเรียกลูกค้านะ นั่งเฉยๆแบบนี้จะได้ลูกค้าเหรอ นี่เดี๋ยวแบบนี้นะดูข้านะเถ้า
อ๋อ
อ่ะ
แก่วันนี้จะไปไหนครับ
ไปเทียนไถเทียนไถอ่ะ
ได้เลยครับนั่งดีๆนะครับ
อ่ะ
ก่อนแน่นๆนะครับ ไปแล้วครับ
เบาๆนะ อย่าแหกโค้งล่ะ <laughs> ไอ้หนุ่ม
เชิญครับเถ้าแก่
อะไรของมัน มาจะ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 ขึ้นมาสิจ้ามานั่งใกล้ๆนะกันดิ
อ๋อค่ะ
<laughs> ไปบ้านตระกูลหลง <laughs> อืม ว่าโยกดีมากเลย <laughs> กำลังดี
นายท่านฝูไปทำธุระตั้งนานเลยข้าคิดถึงแทบแย่
อืม อืม
ท่านไปตั้งหลายวัน ซื้อของกลับมาฝากข้าหรือเปล่า
โอ้ยเอาละเอาละอยากได้เงินไม่ใช่เหรอให้เงินเจ้ากันแล้วกันนะอ่ะ เออ
ขอบคุณนะท่านฝู
เออเออ อ่า อืม อ่า เฮ้ยเดี๋ยว ข้าลืมของไว้บนรถ เจออาจารย์ จะไม่ทักทายสักคำเหรอ
อาจารย์
แล้วคนที่จะตามหาน่ะ หาเจอหรือยัง ตอนนี้อาจารย์อยู่กับเศรษฐีคนหนึ่ง จะมีเรื่องอะไร จะมาหาอาจารย์แล้วกัน
นี่คุณชายชุนวันหน้าเจ้าจะหาผู้หญิงแบบไหนมาเป็นเมีย
ถ้าจะให้ข้าเลือกข้าจะเลือกผู้หญิงที่อ่อนโยนมีการศึกษาเหมือนแม่ข้าดีที่สุดสามารถช่วยพ่อข้าได้แค่นี้ก็พอแล้ว
เต้าหู้แล้วเจ้าล่ะ
ข้าเหรอข้ายังไงก็ได้อะขอให้นางช่วยทำอาหารอร่อยให้ข้ากินก็พอแล้วอะแค่เนี้ย
<laughs> เจ้ารู้แต่กินอย่างเดียวนะโธ่
เอ๊ะพี่สามแล้วพี่ล่ะ
ข้าเหรอ ถ้าข้าจะหาเมียแล้วก็ต้องหาผู้หญิงที่ตรงตามคุณสมบัติ3ข้อเนี้ย
สามข้อไหน
ข้อแรกต้องมีเงินข้อที่2ต้องมีเงินเยอะข้อที่3ต้องมีเงินเยอะแยะ <laughs> เป็นไง
พี่ใหญ่แล้วพี่ล่ะ
ข้าเหรอ ข้าจะเลือกผู้หญิงที่ เปล่งแสงได้
เปล่งแสง
มีคนที่เปล่งแสงได้ด้วยเหรอ
ถึงเวลาพระเจ้าก็จะรู้เองนั่นแหละ
<laughs> เกาหมิง ท่านนี้คือในท่านหลง <laughs> ทักทายในท่านหลงซะสิ
นายท่านหลง
ก่อนหน้านี้ เจิ้งตงบอกว่าไม่ว่าลำบากแค่ไหนก็ต้องให้เขาพาเจ้ามาฝอซานใช่ไหม
ใช่ครับ
ดี รู้เป้าหมายของตัวเองอย่างชัดเจนก็คือพื้นฐานที่นำไปสู่ความสำเร็จ <laughs> สมัยก่อน ตอนข้ามาถึงฝอซานใหม่ๆข้าก็เป็นเหมือนเจ้าในตอนนี้ ไม่มีเงินติดตัวแต่งตัวมอมแมม แม้กระทั่งไม่มีที่พักอาศัย ข้าลำบากมาก ต้องนอนข้างถนน <laughs> มีวันหนึ่งก่อนข้าจะนอน ข้าเห็นบ้านหลังใหญ่โตหลังหนึ่งสวยที่สุดในเมืองฝอซานตอนนั้นข้าบอกกับตัวเองว่า วันข้างหน้าข้าต้องเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนี้ให้ได้ หลังจากข้าพยายามต่อสู้มา10 ปี ในที่สุดข้าก็ซื้อบ้านหลังใหญ่โตที่สวยที่สุดในเมืองฝอซานไว้ได้ บ้านหลังนั้นก็คือ ที่ที่พวกเจ้ายืนอยู่ในตอนนี้ <laughs>
<laughs> ผู้มีอุดมการณ์ย่อมต้องประสบความสำเร็จ
เกาหมิง งั้นที่เจ้ามาฝอซานมีเป้าหมายอะไร
ที่ข้ามาฝอซาน เพื่อตามหาน้องสาว
หาเจอหรือยังล่ะ
หาเจอแล้ว
เมื่อเจ้าตามหาน้องสาวเจ้าเจอแล้วควรดีใจถึงจะถูก แล้วทำไมตอนนี้ยังทำหน้านิ่วคิ้วขมวดล่ะ
แต่ตอนที่ข้าตามหานางเจอ นางถูกบีบ จนเป็นบ้าไปแล้ว
อาชายอาชาย
ครับ นายท่านมีอะไรเหรอครับ
อ๋อ ดูรังนกนั่นสิ
อ๋อข้าเห็นแล้ว มันสร้างรังอยู่ตรงนั้นมาหลายปีแล้ว
ทุกๆปีตอนอากาศอบอุ่น นกนางแอ่นคู่นี้จะกลับมาวางไข่ พวกมันขยันมากหาอาหารกลับมาเลี้ยงลูกน้อย พอถึงฤดูหนาวพวกมันก็จากไป รอจนถึงฤดูร้อนในปีหน้าพวกมันก็จะกลับมาอีก
นั่นสิ เห็นพวกมันบินไปบินมาทุกวันน่าสนใจมากเลย
แต่เจ้าเคยสังเกตไหม ตอนนกนางแอ่นคู่นั้นกลับมา ลูกๆของพวกมันไม่ได้กลับมาพร้อมกัน
นายท่าน ถ้าไม่ควรคิดแบบนี้นะ คุณชายชุนไม่ใช่นกนางแอ่นสักหน่อยเขาต้องกลับมาอย่างแน่นอน
ข้าไม่ได้หมายความแบบนี้ความจริงนกนางแอ่นก็เหมือนคน ลูกๆโตขึ้นแล้วย่อมต้องแสวงหาเส้นทางชีวิตของตัวเอง คนที่เป็นพ่อแม่ก็ถือว่าหมดภาระหน้าที่แล้ว ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความจริง ก็ไม่มีอะไรน่าเสียดาย
นายท่าน ที่ท่านพูดก็มีเหตุผล
นี่ก็คือวงจรสรรพชีวิต
นายท่าน ท่านพ่อ
เอ๊ะ มีเรื่องอะไรเหรอ
เมื่อเช้านี้เกาหมิงพาเสี่ยวช่วยไปแล้ว
เอา ทำไมเป็นแบบนี้